สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะไป ไปช่วยกันหิ้วของ
งานใหญ่
มีผักไหม
เจอตรงไหน
ข้างทางตลอด
เสือพาไปเสือพาไป เสือพาป้ายเสือพาป้ายคำนี้ได้ยินตลอด เสือพาป้ายเสือพาป้ายภายนอกเอินแต่ก่อน เสือพาป้ายเสือพาป้าย
หกสี่
อันนี้เรื่องผักผักนะ ผักเยอะมากเลยนี่ พรุ่งนี้เราเตรียมนะคะพี่น้องข่าวดี มี นางรำ
เก้าสิบเก้านางรำ
เก้าสิบเก้านางรำพร้อมก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ร้อยถ้วย
ร้อยถ้วยโอ้โห
แต่เช้าเลยเจ็ดโมงครึ่ง
ของพี่ ของพี่พี่อิสระอีก
อิสระต่างหากค่ะ
รวมแล้วทั้งหมด
สองร้อยถ้วย
โอ้โห พี่น้อง
ตอนตอน
อ่าย่าชี้แจงประกาศประกาศ
เพราะว่าวันวัน ตอนเช้า ก็จะเป็นผู้ท่านนี้มาแต่เช้าเลย
เออเอา เอฟ ซี ผ่านช่องย่าชิ
จ้ะ
นางรำเก้าสิบเก้านางรำ
ก็ประสานก็ใช่นี่แหละประสานก็ให้เสือประสานกันด้วย
อันนี้เข้าครัวเลยนะ
โอ
ด้วยกัน้
จ้าจ้าจ้า
เก้าสิบเก้านางรำ
เก้าสิบเก้า
โอ้โ
แล้วเขาจะแจก
นางรำ
ห
ก๋วยเตี๋ยวจากโมง
ก็รำเสร็จแล้วก็แจกเลย
โอ้รำเสร็จแจกเลย
ก็กินกันเลยเจ้าภาพเพื่อก็จะมานั่งกินด้วยกัน
จ้า จ้าโอ้ค่ะค่ะ
จ้า
อ่าพรุ่งนี้เนาะ
เจ้าภาพเพื่อก็จะมานั่งกินด้วยกัน
เออพรุ่งนี้เราจะพากันมาช่วยกันเตรียมแต่เช้าเลยครับพี่นี้
จ้าเรามาเตรียมแต่
พรุ่งนี้ต้องเจอแต่
เออ
เช้า
เช้า
ใช่
แล้วก็รำเพราะว่ารำมันรำแต่เช้าด้วย
เออ
รำก็คือสองโมงนี่คือเราพร้อมหมด
สองโมงพร้อม
แล้วก็จะนัดชาวบ้านมา
เจ็ด
งั้น
ประมาณ
โมง
เจ็ดโมงครึ่งเราแต่งตัวแล้ว
เจ็ดโมงเนาะ
ใช่เรา
เจ็ด
อืม
ไม่เราจะรำแต่งตัวเจ็ดโมงเพราะว่าเรามาเราต้องเตรียมของเพื่อนมาก็คือรำเลยเพื่อนบอก
เออ อ๋อ งั้นก็แต่งตัวออกมาเลย
แต่อันนี้ของไหว้ของไหว้
นางรำ
เก้าสิบเก้านางรำ
อืม อ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวร้อยถ้วย
โอ้ยถ้วยรวมของคุณอิสระด้วย
ของ ของคุณอิสระอีกบ้าง
โอ้ยดูยายสมอนโอ้ยายสมอน
ของคุณอิสระก็ตอนบ่ายอีก
โอ้ยายสมอนทำตาโอ้โหพี่น้อง
ดีใจอะดิย่า โอ้ย
จะได้กินก๋วยเตี๋ยวสมพรปากแล้วพรุ่งนี้
จะได้ดูเขารำ จะได้กินก๋วยเตี๋ยว แล้วนะนี่
อ่ามันละ
เออ
อุตส่าห์ไปรับเพื่อนมาจะกินก๋วยเตี๋ยว
เอา ดู
กันเธอโอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว มัวแต่
ไม่หนักบ่
เออ
ไม่หนักบ่
อุ้มอยู่นั่นแหละ
ไม่หนัก
อุ้ม
มัว
บ่
อยู่ตั้งนาน
แต่แจ้งข่าวดิ
ได้ได้ข่าวดีก็ดีใจก็เลยลืมหนักเลย
ลืมลืมว่าตัวเอง
ช่วยกันนะคะ ซื้อของมานะคะ เตรียมงานพรุ่งนี้นะคะ
จัดเต็มจัดเต็ม
เอาอายุเหลือน้อยมาแล้วครับวันนี้ยินดีต้อนรับ
พรุ่งนี้เราจะพากันตื่นมาจัดของ เออ นี่ค่ะ มาแล้วลุงช่าง วันนี้ได้ข่าวว่าจะทำอะไรเนาะนะเดี๋ยวรอติดตามนะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ
เดี๋ยวเครื่องมือก่อน
อ่ะนะลุงช่างก็พาทีมงานลุยงานนะคะ อ่ะอากาศดีมากนะ เดี๋ยวแอนไปเก็บ เก็บเงินเก็บทองก่อน โอ้โหโห
นี่คือ
โอ้โห
จอดากมัน อ๋อโปรดทราบตอนนี้จะออกอากาศแล้วนะ
โอ้เดินผ่านโอ้โห
ได้ยินบ่ เมียนนั่นนะเก่ากระเบื้องพันกลัวได้เมียนของอยู่แล้ว
โอ้
เพิ่นบ่แม่นผู้ส ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบทฟื้นเด้อนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ นะครับสถานที่ ก่อสร้างนะครับห้อง
โอ้หันกล้องให้นะ
นอนนะครับห้องนอน
โอ้หันกล้องไหมลุง หนูเปลี่ยนทิศทางมาทางนี้
เราก็จะมาดำเนินการต่อนะครับ เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะครับเก็บเครื่องมืออุปกรณ์มาก่อน ล่มเก่าๆด้วยนะครับ เออมันยังก็ได้ติดหน้าผากแล้วมัน หืม
อ่ะนะคะเดี๋ยวลุงช่างก็จะมาเตรียมทำงานเนาะนะก็ ถ้าถ้าฝนตกเราก็หลบค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะสวัสดี